ขอตีเป้าเดียวไปก่อนแล้วกันไป Psychokinesis ปับ <laughs> แล้วก็ระเบิดไปเรียบร้อยไหมเล่า นี่ไงล่ะเป็นแค่ Assault Mode แท้ๆ เอาดิครับ Psycho Wave ปับ เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหลานเหลนโหลนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับแล้วก็คลิปในวันนี้เลยแล้วก็จะไปรีวิวตัวละครใหม่นะครับก็เป็นตัวละครนี้เลยนะกับน้อง Eleven หรือว่าน้อง L ของเรานั่นเองนะครับผมก็หลังจากที่คลิปเปิดกาชาไป3 EP ซึ่งผมก็ได้น้องมาทั้งหมด6ตัวด้วยกันนะครับก็ ulti เต็ม max เดี๋ยวเราไปดู skill แล้วก็ passive ของน้องอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวจะมาแก้ไขในคลิปเปิดกาชาด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็เข้าใจ skill น้องผิดไปนะครับ skill 2นะ skill แรกของน้อง L เนี่ย เป็นการสร้าง damage เหมือนกับตัวของซาริเอลเป๊ะๆเลย แล้วก็เหมือนกับตัวของเมอร์ลินเขียวเด็กเป๊ะๆ ก็คือการสร้าง damage แบบเดี่ยวนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์กระหน่ำด้วย เอฟเฟกต์กระหน่ำเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มเท่ากับอัตราทนทานของศัตรูนะครับ เท่ากับว่าถ้าอีกฝ่ายมีอัตราทนทานเยอะ skill นี้ก็จะแรงมากๆเลยนะฮะ ยิงพวกโดรฟ้าหรือว่าทีม Assault Mode เนี่ยนะครับ บอกเลยว่าโคตรแรง skill 2ของน้องก็เป็น Psycho Wave ก็คือการสร้าง damage แบบหมู่นะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ซัดศาสตร์ด้วย เอฟเฟกต์ซัดศาสตร์เนี่ยในคลิป EP เปิดกาชาน่ะผมได้เข้าใจ skill นี้ผิดไปนะครับ ซึ่งผมก็งงอยู่นะว่าเอ้ย skill นี้มันลด damage ทำไมวะ <laughs> ทำไมมันไม่เพิ่ม damage ไปเลย เล่นไปเล่นมาก็เข้าใจว่ามันแบบมันแรงมากนะครับ ก็เลยต้องลด damage นะฮะ อย่างนั้นมันโกงเกิน skill หมู่อะไรโจมตี 180 โคตรแรง <laughs> เอฟเฟกต์ซัดศาสตร์ในขั้นแรกนะครับ damage ที่สร้างจะลดลง 4% ต่อศัตรูในสนามรบ 1 คนนะครับ ถ้าอีกฝ่ายมี 3 คนก็จะลดไป 12% นะฮะ แล้วก็ที่ขั้น2เนี่ย damage จะแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์ซัดศาสตร์เนี่ยจะลด damage ลง 8% ต่อตัวนะครับ แล้วก็นี่ก็ 12% มันเป็น skill ที่แรงมาก บวกกับ passive ของตัวนางอีกเนี่ย เพิ่ม damage ที่อัศวินสร้างแก่ศัตรู 40% ก็คือมันแรงมาก <laughs> ถ้าเรามี damage เยอะก็จะเพิ่มไป 40% น่ะ มันก็แรงอ่ะก็เลยต้องมีเอฟเฟกต์ที่แบบลด damage ลงหน่อยนึงนะฮะ ส่วนเอฟเฟกต์ที่2เนี่ยก็จะเป็นการลดพลังชีวิตที่เหลือ 10% ทุกครั้งที่ใช้ skill นะครับ ก็ยิ่งถ้าตัวน้องใช้ skill เยอะ เลือดของน้องก็จะลดลงทีละ 10% ก็เหมือนกับในหนังแหละ ยิ่งถ้าตัวน้องใช้แบบพวก skill ต่างๆ พวกพลังจิตอย่างเงี้ยนะครับ ตัวน้องจะมีเลือดกำเดาไหลแล้วก็แบบจะอ่อนแอลงนะ ulti นี่เลย นี่คือแบบผลประกอบการจากคลิป EP 3 EP ที่ผ่านมา Level Max Psycho Pressure สร้าง damage 780% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1คน แล้วก็จะฟื้นฟูเลือดให้กับตัวนางแล้วก็พวกพ้องในทีมนะครับ 40% ของปริมาณ damage ที่สร้าง ถ้ายิ่งโจมตีแรงก็จะฮิวเลือดแรง ซึ่งแน่นอนว่าตัวของ Eleven หรือว่าตัวของน้อง L เนี่ยมี damage ulti ที่แรงอยู่แล้วบวกกับ passive ไอเอฟเฟกต์ฮิวเลือดเนี่ยก็แรงตามไปด้วย โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่ามันก็แรงอ่ะมันก็แรงไม่พูดเยอะมันก็แรง ตัวน้องนี่ก็สมชื่อนางเอกของเรื่องนะน้องแอล ส่วนอุปกรณ์เนี่ยผมใส่เป็นโจมตีแล้วก็ crit damage แล้วก็อีกเซตนึงเนี่ยใส่เป็นโจมตีแล้วก็ป้องกันก็ได้ ถ้าใครที่แบบเน้นสาย play safe นะก็ใส่เป็นโจมตีแล้วก็ป้องกัน ส่วน op เนี่ย op ของชิ้นข้างล่างเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นพลังชีวิตก็ได้หรือว่าจะเป็นดูดเลือดก็ได้นะครับอยู่ที่สายของแต่ละคนเล่นนะ โอเคมาทุกคน น้อง L11 ของเรา Stranger Things Stranger Things ของเรา ไปฮะ ไปดูทีมกันดีกว่า นี่เลยนะครับ นี่ก็คือทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะ ก็เป็นทีมของน้อง Eleven บวกกับตัวของลูเชลนะครับ แล้วก็มีเกาเทอร์เขียวเป็นตัว passive เพิ่มโจมตีด้วย แต่ว่า 2 ตัวนี้ต้องยังไม่ตายนะ ถ้า 2 ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งตายเนี่ย ไอตัวเนี่ย ไอเอทอร์ซ่าปลอมเนี่ย หรือว่าเดสเพียสเนี่ยจะลงมาทำให้ passive ของเกาเทอร์เขียวใช้ไม่ได้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะตายอ่ะนะสองตัวเนี้ย ลูเชลผมก็ไม่ใช่กากๆอ่ะนะ แล้วก็ Eleven ก็แบบก็ไม่ใช่อ่อนๆนะครับทุกคน มันก็ไม่น่าตายนะ ตอนนี้เราก็ 5 ดาวแดงทั้งหมดเลย ส่วนตัวลิงก์เป็นซาริเอลเอา passive critical นะฮะ ไป ตาแรกก็มาดิครับ พลังต่อสู้ก็อยู่ที่ 150,000 ซึ่งเดี๋ยวตาหน้า เดี๋ยวจะลองกินอาหารเพิ่มพลังต่อสู้ดูนะ แต่ว่าตอนนี้คือแบบให้เขาเปิดก่อนมาก่อนนะเขาเรียกว่าต่อให้ไง โดนเปิดก่อนเลยครับต่อให้ มันเจอกับทีมอะไรตาแรกเนี่ย
Hello.
เป็นทีมของ Assault Mode เจอ Assault Mode ด้วย ที่นี่อย่างชอบเลยว่ะ Assault Mode เนี่ย เจอเก่ง เจอ Assault Mode เก่ง เลื่อนขั้นการ์ดไป อย่างนี้ดีกว่า รวมการ์ดมาเลย แล้วก็ เลื่อนขั้นการ์ดให้กับ Eleven แล้วก็เลื่อนการ์ดมาก่อน เรายังไม่รีบนะ เราเลื่อนการ์ดมาก่อน อย่าเพิ่งรีบนะฮะ มา Assault Mode ว่ะ ไม่ได้เจอนานว่ะ อีกฝ่ายน่าจะเปิดทรอนของโดฟ้ามานะ ใช่ไหมอ่ะ ยังไง คือใช้เมลาคิวล่าเนี่ยตีแน่นอนแล้วนะครับ ตาแรก สูบชีวิตมาก่อน ดูเลือดมานะฮะ แล้วก็ตีเกาเทอร์ โอเค มาตี Eleven ต่อเลยว่ะ เอาว่ะ ก็มาดิครับ Assault Mode บอกเลยว่าโดนผมแน่นอนว่ะ Eleven เนี่ย ตีเมลาคิวล่าไป นะฮะ แล้วก็เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้ เรายังไม่รีบนะ ขอตีเป้าเดียวไปก่อนแล้วการไป Psychokinesis ปาบ 170,000ว่ะ โคตรเดือด บอกเลยโคตรเดือด อีกฝ่ายตัว sup เป็นเซลดิดแดงด้วย ยังไงเพื่อน turn หน้าผมจะปิดได้แล้วน่าจะปิดได้นะ turn หน้า มา ปั่น sprint มาเลยว่ะ เอ้ย ยังไม่ตายยัง ก็ถึกอยู่ก็มีความถึกอยู่เอาละครับ ถึงเวลาลาจากแล้วว่ะ Assault Mode ได้เวลาว่ะได้เวลาลาก่อยนะไปฮะจิ้มไป ไปก่อนเลยนี่ไง Psycho Wave ไปก่อนอาบ <laughs> มันแรงเกินเอาอีกทีเอ้ยมันต้องอย่างงั้นมันต้องอย่างงั้น เรียบร้อยนะครับตาแรก โคตร easy เลย ก็จบไปได้อย่างสวยงามตาแรก มาตาที่สองนะก็อยากเจอทีมป๋ามากๆเลยครับน้องๆทีมป๋า The One น่ะได้ข่าวว่าช่วงนี้เข้มมาฮะเจอป๋า The One ไง ก็มาดิครับป๋า The One น่ะ เราก็จะเลื่อนขั้นการ์ดให้กับน้องแอลไปเลย นะครับทุกคน แล้วก็ใช้น้องแอลเนี่ยระเบิดภูเขาเผากระท่อมไป แล้วก็ตีป๋าไปเลยไม่ต้องกัก ไปฮะ เลื่อนขั้นไปก่อนแล้วก็ Psycho Wave ตีไงเล่านี่ไงเล่า ไปเกิดใหม่ไปไม่ต้องเล่นเกิดใหม่ไปนะฮะ มาฮะป่าก็มาดิครับ Psycho Wave มาอีกใบด้วยใช่ไหม Psychokinesis <laughs> ผิดชื่อ มาป๋าตีมาครับเลื่อนขั้นการ์ดแล้วก็ใช้ป๋า2 skill เลยหรือเปล่า ชัวร์ เอาดิ เอาดิ เอาดิครับเอาดิครับตีมาดิครับ อีกทีถ่าไทยวาเลโน วาเลโนถ่าไทยไงน้องแอลตัวแตกไปเลยเหรอเฮ้ย ป่าก็เลงเกินบางทีอ่ะ ก็อยากเจอทีมป๋ามากๆเลยครับน้องๆทีมป๋า The One น่ะ นี่ไงเราลองใช้ลูเชลจิ้มป๋าดูไหม ไปครับเมื่อกี้น้องแอลแบบอ่อนให้ก่อนไง นะไป อ่ะขอจิ้มหน่อยซาโยนาระ ขอจิ้มหน่อยอีกที ซาโยนาระเรียบร้อยไปมาบังอาจฆ่าน้องแอลของพี่อ่ะไอ้น้อง ตัวแตกไปเด็ เรียบร้อยไป bye bye เกาเทอร์บอก ก็เป็นตาที่3นะก็ขอให้ผมได้เล่นน้องแอลแบบเต็มๆบ้างเพื่อนคือเอาน้องแอลไปลงทีไรนี่โดนป่าหมายหัวทุกที ไม่ได้เล่นทุกทีที่อย่างชอบเลย เป็นทีมป่าอีกแล้วไง ทีมป่าอีกแล้วไงเจอทีมป่าก็ได้ดิครับผมอย่างชอบเลยทีมป่า รอบนี้การ์ดขึ้นโกงด้วยบอกเลยการ์ดโกงจัดไปครับ ไปฮะตีไป นี่เลยเล่นขั้นการ์ดเหมือนเดิมแล้วก็ Psychokinesis ตาบโอ้โหแรงจัดแล้วก็ไป skill 2อุ้ย เจ็บเจ็บป๋าเจ็บมาก เฮ้ยเราใช้ God เหมือนกันมันไม่ได้นะครับ God มีคนเดียวในเซิร์ฟอย่าใช้ God ตามพี่ไอ้น้อง มาเลื่อนขั้นการ์ดให้กับป๋าหรือเปล่า โย โยมาโอเค แล้วก็ตีน้องแอลอีกแล้วป๋าตีน้องแอลอีกแล้วอย่างชอบเลยว่ะ โอ้อย่างชอบถาไทยอุ้ยอุ้ยไม่ตายไม่ตาย ยังก่อนยังก่อนนะฮะ ไปเลื่อนขั้นให้กับน้องแอลแล้วก็ใช้น้องแอลเนี่ยตีไปเลยแล้วก็นี่ไง ตายโยนาระไป ตีป่านะผมคิดว่าไม่น่ารอดหรอกนะไซโคคิเนซีด <laughs> แล้วก็ซาโยนาระเรียบร้อยเกาเทอร์ก็ตายตายให้หมดอ่ะตอนเนี้ย ตัว sup เป็นตัวของลอสเวนด้วย มาครับ ป้องกันมา โอ้โห มันได้ดิครับเล่นอย่างนี้ก็ได้ดิครับ คือตีน้องแอลรัวๆอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนอยากระเบิดเปล่าเดี๋ยวผมจะพาคุณไประเบิดว่ะ ไปครับโยไปก่อน นี่ไงล่ะ แล้วก็ Psychokinesis ใส่ตัวของไดแอน ไป ปรับเรียบร้อย 48,000 แล้วก็ซาโยนะลา ซึ่งตัวของ น้องแอลเนี่ยมีอัตรา critical ที่สูงมากนะครับก็เลยทำให้ตัวน้องติดคีง่าย นะฮะ ulti ไปเลยปิดฉากอย่างนี้ มา Psycho Pressure ก็เป็นพลังจิตนะเรียบร้อย <laughs> 203,000เลยเหรอทำไมมันแรงจังเลยอ่ะ โอเค มันต้องอย่างนั้น เจอกับป๋าเดอะวันอีกแล้วอ่ะ ที่นี่อย่างชอบเลยว่ะป๋าเดอะวันเนี่ย เราก็อยากได้อยากโดนไงเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนเลื่อนขั้นการให้กับน้องแอลไปครับไปครับเดี๋ยว <laughs> ทำไมมันนาน
2,000 years later.
โหนานเกินเน็ตบ้านเขานี่คือช้าเกินคนเนี้ยดูดิ โอ้เกือบค้างเกมเกือบค้าง ไปครับตีป่าไปเลยครับอย่างนี้ เบิ่มๆนะฮะ ไปน้องแอลโชว์พลังหน่อย Psychokinesis ตาบ <laughs> แล้วก็ระเบิดไปเรียบร้อยไหมเล่า ที่นี่อย่างชอบเลยว่ะ ป๋าบอกเลยว่าเลือดเหลือน้อยแล้วอาการไม่ค่อยดี ถ้าน้องแอลผมไม่ตายเนี่ยบอกเลยว่าป๋าตายแน่นอน เล่นขั้นให้กับป๋าแล้วด้วยยังไงครับ โอ้โหว่าเลโนถ่าไทย เอ้ย ตายไหมเนี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะโอ้ยไม่ตายไม่ตาย เกือบตายไม่ตายนะฮะมาเรามาปิดฉากกันดีกว่าทุกคนเลื่อนขั้นให้กับน้องแอลไปแล้วใช้น้องแอล ตีไปเลยตีไปยับยับอย่างนี้เลยตีป่านะฮะเลื่อนขั้นมาก่อนแล้วก็ Psychokinesis ตาบ มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น Psycho Wave ต่อนี่ไงแล้ว ตัวแตกไปเลยนะฮะ มา โหอีกฝ่ายมีลอสเวนด้วย ร้ายกาจจริงๆเอาลอสเวนเป็นตัว sup แต่ว่าก็ยอมแพ้ไปเลยนะทุกคนโอเคนะครับตานี้ก็ชนะไป โอ้โห นี่มันทีมอะไรกันครับเนี่ย มีตัวกาลันด้วยเหรอโอ้โหแล้วดู อยากได้อยากโดนมากๆเลยครับน้องๆเลื่อนขั้นการ์ดให้กับน้องแอลไปแล้วก็รวมการ์ดของลูเชลมา แล้วก็เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้อ่ะ ก็เลื่อนขั้นการ์ดไปก่อนไงสาบหินมา สาบหินมาเลยเราเล่นแบบ play safe ไงรอบเนี้ย ซึ่งทีมอีกฝ่ายเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะทีมเนี้ย นะครับทีมอะไรวะเนี่ย มาเล่นอย่างนี้ใช่ไหม จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ได้เลยได้เลยไปครับไปครับ ตายไหม คิดว่าตายไหมอย่าพึ่งดีกว่าเนาะเรายังไม่รีบอะครับทุกคน อ่ะอย่างนี้แล้วกันมาโอเค ulti มาแล้วด้วย turn หน้าผมจะจัดการและทีมนี้ไม่น่ารอดว่ะดูทรงแล้วรู้สึกว่าสีเขียวไม่มี taunt ใช่ป่ะน่าจะไม่มี taunt นะไอตัวสีเขียวเนี่ย มาฮะ ulti เขามาเต็มเลยด้วย ถ้าปิดฉากตานี้ไม่ได้บอกเลยว่าตาหน้าเนี่ยน่าจะตายนะครับผมนะแต่ก็ไม่รอดหรอกทุกคนคือ อยากได้อยากโดนว่ะน้องๆไป ulti ไป มาฮะ Psychokinesis ไปก่อน นี่ไงล่ะเป็นแค่ Assault Mode แท้ๆเอาดิครับ Psycho Wave มาให้หมดตายให้หมด ulti ไปลูเชล เป็นแค่ทีม Assault Mode แท้ๆนี่ไงเล่านี่ไงเล่าตัวแตกไปดีครับ เรียบร้อย
魔人どもを
มาชินโดโม
根絶する時です。
<laughs> โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะลงให้ดูสัก5ตามแบบสามัญนะครับเดี๋ยวก็คลิปหน้าเนี่ยถ้าเกิดคนไหนที่แบบอยากเห็นว่าพี่ลงแบบชั้นสูงให้ดูหน่อยก็คอมเมนต์ไว้ในใต้ล่างคลิปได้นะครับบอกว่าพี่อยากเห็นเดี๋ยวผมก็จะมาลงให้ดูนะว่าสามัญกับชั้นสูงเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ของเนี่ยคือทำไว้หมดแล้วนะตัวของ L นะ ผมทำไว้ที่ระดับ UR เลยนะครับ นี่ ก็ใส่เป็นโจมตีแล้วก็ crit damage อย่างที่บอกไปต้นคลิป ส่วน off เนี่ยก็ถามว่ามันสุดไหมก็ยังไม่สุดนะยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับยังไม่ 15% แต่ก็เล่นได้อยู่นะคนไหนที่แบบอยากเจอก็มาดิครับเลยอ่ะ โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปดีกว่านะคือแบบ มัน easy มากๆเลยครับทีมของน้องแอลอะโกงเกินนะ damage น้องโกงเกินส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะทุกคนโอเคนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามมาด้วยครับส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอตัวไปฟาร์มก่อนนะ สวัสดีครับผมไปแล้ว